ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี 2026 BYD Dolphin Surf รุ่นใหม่นี้ได้ยกระดับความสนุกและความมีชีวิตชีวาของ Dolphin ดั้งเดิมขึ้นไปอีกขั้นพร้อมผสานความสปอร์ตเทคโนโลยีและความประหยัดเข้าไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถ EV ที่มีสไตล์ใช้งานได้จริงและราคาคุ้มค่าบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน BYD Dolphin Surf มาพร้อมดีไซน์ Ocean Aesthetic ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แต่ครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายภายนอกดูโฉบเฉี่ยวขึ้นไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่กันชนหน้าดูดุดัน และมีลวดลายแนวทะเลที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของรุ่นเซิร์ฟได้อย่างชัดเจนไม่ใช่แค่รถสำหรับในเมืองอีกต่อไป แต่เป็นรถที่พร้อมโดดเด่นทุกที่ที่คุณไป ภายในห้องโดยสาร BYD ปรับปรุงคุณภาพวัสดุและความสะดวกสบายให้เหนือระดับ แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางดูทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้ขนาด 12.8 นิ้วที่ใช้ระบบ D-Link เวอร์ชันล่าสุดหน้าปัดดิจิทัลคมชัดและตอบสนองรวดเร็ว เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีเยี่ยม เหมาะทั้งขับใกล้และไกลอีกทั้งยังมีพื้นที่นั่งที่กว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง หัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้คือแบตเตอรี่ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยประสิทธิภาพและอายุการใช้งานยาวนานรุ่นเซิร์ฟมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ให้กำลังประมาณ 215 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในราว 6.9 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดคอมแพคแบบนี้ ในด้านระยะทาง Dolphin Surf สามารถวิ่งได้ระหว่าง 430-520 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งขึ้นอยู่กับรุ่น และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ภายในประมาณ 30 นาที สะดวกสำหรับคนที่ใช้ชีวิตเร่งรีบในเมือง ช่วงล่างของรุ่นนี้ได้รับการปรับจูนให้ควบคุมได้ดีขึ้น จุดศูนย์ถ่วงต่ำและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้ขับขี่มั่นคงและคล่องตัว ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือริมชายฝั่งก็รู้สึกมั่นใจและสนุกกับทุกการเคลื่อนไหว ด้านเทคโนโลยีรุ่นนี้จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัจฉริยะระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ฉลาดและตอบสนองได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น พร้อมฟีเจอร์เสริมอย่างแท่นชาร์จไร้สาย ช่องเสียบ USB-C หอลายจุดระบบเสียงพรีเมียม และหลังคากระจกพาโนรามาเพิ่มความหรูหราให้กับทุกการเดินทาง BYD ยังคงยืนหยัดในแนวคิดความยั่งยืน วัสดุภายในรถใช้วัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดทอนคุณภาพหรือความสวยงาม โดยรวมแล้ว BYD Dolphin Surf ปี 2026 คือวิวัฒนาการที่สมบูรณ์แบบของตระกูล Dolphin มันทั้งสปอร์ตล้ำสมัยและมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด แต่ยังคงความคุ้มค่าตามแบบฉบับของ BYD เอาไว้ครบถ้วนรถคันนี้แสดงให้เห็นว่าการขับรถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องน่าเบื่ออีกต่อไป แต่สามารถทั้งประหยัดและเร้าใจได้ในเวลาเดียวกัน หากคุณกำลังมองหารถ EV ที่รวมความสนุกความประหยัดและดีไซน์ทันสมัยไว้ในคันเดียว BYD Dolphin Surf 2026 คือคำตอบของคุณแน่นอน ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และข่าวสารรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต